สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้เป็นเซตที่เจ็ดนะคะ เป็นแซกสั้นแขนกุดนะจ๊ะ อ่า เนี่ยนะคะ อันนี้ป้ายยังอยู่เลยนะคะ เป็น detail ตอนนี้คือใส่ได้อากาศร้อนๆนะคะ ผ้าชีฟอง ผ้าใส่สบายๆ ผิวๆแบบนี้นะคะ ราคาตัวนี้พี่มดก็ลงมาให้แบบเบามาก เราขายตัวเท่าไหร่ดีนะ ขายไป สามสิบห้า เลย นี่ราคาใจดีนะคะ เดี๋ยวต้องดีดราคาใหม่ใช่ไหม สามสิบห้า บาท เอ่อ ยี่สิบสี่ ตัว กบช่วยดีดราคาให้หน่อย สามสิบห้า บาทคูณ ยี่สิบสี่ ให้หน่อย ดีดมาไหมอ่าเดี๋ยวดู ดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ ไอ้ตัวนี้เซ็กซี่มาก มีเอวด้วย
ตัว
ค่ะ
ยี่สิบสี่ตัวเหรอแปดร้อยสี่สิบ
นะคะ สามสิบห้า บาท ยี่สิบสี่ ตัว แปดร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น นี่แบบว่าราคาถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ แปดร้อยสี่สิบ บาทเนาะ สามสิบห้า บาทต่อหนึ่งตัวเนี่ย อืม เอาไปขายได้นะคะ ขายเจ็ดเก้านี่กำไรเท่าตัวแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็นี่สีสันสดใสแบบมีสี มีลายและไม่มีลาย เนี่ยโทนสีนะคะ ผ้าใส่สบายเหมาะกับหน้านี้เลยนะคะ ก็ราคานี้เลยแหละนะคะ ตัวละ สามสิบห้า บาทเนาะ แปดร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ค่าส่งก็อีก หนึ่งร้อยหกสิบ บาท รวมเป็น หนึ่งพัน นะจ๊ะ ก็เซตนี้ หนึ่งพัน บาท รวมส่งนะคะ ได้ตามแบบ แบบตามนี้เลยนะคะ โอเคไหม สวัสดีค่ะ